ครับสวัสดีครับพบกับ เอ็ดดี้ channel อีกแล้วครับครับมื้อนี้เอ็ดดี้ก็จะพามากินนะครับของดีของดังเมืองอุดรนะครับก็คือแหนมเนืองนะครับ พามากินแหนมเนืองแซ่บๆนะครับมื้อนี้ก็เป็นของ ของกินที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอุดรเลยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอุดรก็คือ แหนมเนือง ซื้อฝากพี่ฝากตอนน้องก็ดีนะครับ ก็ถ้าผู้ใดมาฮอดอุดรเราบ่ได้กินแหนมเนืองนะครับก็ถือว่า อาจจะถือว่ามาบ่ถึงเมืองอุดรก็ได้ครับ ก็ สำหรับมื้อนี้นะครับนี่ครับผักเข้าตามเซตเลยครับ นี่ครับ ก็มีกระเทียมนะครับ มีแตงมีใส่หลายๆอย่างนะครับก็มีกล้วย อ่าปกติก็ส่วนมากก็ถ้าเป็นนานาบักเฟืองนะครับก็จะเป็นบักเฟือง มะเฟืองนะครับแล้วก็ แต่ว่าตอนนี้ ก็น่าจะเป็น เพราะว่าบักเฟืองมันบ่มีนะครับเนาะก็จะเป็นใน บักม่วงบักม่วงแทนครับ ก็ มีพริกนะครับพริกใส่น้ำแล้วก็มีผักสลัด แล้วก็ผักแพรว แล้วก็ผักอ่าสะระแหน่นะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำจิ้มกะเนี่ยน้ำจิ้มรสเด็ดครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของของเขาเลยล่ะ สำหรับแหนมเนืองนะครับ กะ แป้งนี่ก็ดีก็ได้ นี่ครับต้องเอาแป้งมาแช่น้ำก่อนนะครับ นะครับ กะเรียบร้อยครับสำหรับการเตรียม กะบัดนี้เขาก็จัดการเลยครับ มาครับมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ จัด คำใหญ่ๆจะคำอีกก่อนครับ ชิมมันก่อนนะ กินคำหน่อยมันสิมันสิบ่แซ่บนะครับ สำหรับ บางคนนะครับบางคนก็สิบ่ว่าคำใหญ่ว่ามันกินยากเนาะ แต่ว่าถ้ากินคำใหญ่แล้วมันสิอร่อยมันสิแซ่บ แต่ว่าของใส่ก็หลายๆนะครับผัก มันจะส่วนมากถ้าเป็นแหนมเนืองมันจะเน้นผักนะครับ เน้นผัก มีขนมจีนน้ำครับใส่นิดนึงนะครับ ผักนี่จักใส่เบิดดูครับบางเที่ยก็ใส่เบิดบางเที่ยก็ใส่บ่เบิดเนาะ มันหลายครับ เอาเห็นยังก็ใส่ล่ะครับ เห็นยังก็ใส่ไปเอา พริกนี่กินเบิดหน่วยนี่คือสิเผ็ด นี่แหละครับคำหนึ่งครับ จัดได้จังซี่แล้วนะครับกับน้ำจิ้มใส่ นะครับลองเบิ้ง ครับ สวัสดีครับ พริกครับ ต่อมาเมืองอุดรก็ต้องนึกถึงนะครับแหนมเนืองนะครับ ของฝากของต้อนนะครับ ใส่มือหยิบใส่จริงๆแล้วครับก็ ใส่อย่างละนิดละหน่อยนะครับ ใส่หลายมันก็สิเต็มเนาะ นี่คำใหญ่โพด น้ำจิ้มราด ครับ แซ่บน้ำกันพี่น้อง มักมักหมองพักนี่แหละครับ สำหรับแหนมเนืองนะครับกิน ส่วนมากจะเน้นเป็นผัก ใส่กระเทียม มีกระเทียมใส่น้ำนะครับ ผักแพรว สะระแหน่ เอานี่ครับ ห่อห่อห่อ อืม ลืมใส่แป้งนะ <laughs> แนวใส่หลายหลายครับ แนวใส่หลายหลายบางเทื่อก็เหลียวเบิ่งก็ ว่ามันเจ้าของใส่แล้วบ่แม่น ซิมเข้าไปอ๋อ รสชาติเปลี่ยน <laughs> ขาด ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งก็ ก็แซ่บคือเก่าครับแต่ว่าก็สิบ่ ถึงใจปานใด ก็จังขาดพริกจังซี้ ครับ แต่ปกติบางคนก็จะหั่นมาแล้วนะครับเนาะแต่ดีก็บ่ได้หั่นมาก็ จัดเป็น บ่ต้องอันนั้นหลาย ใส่เครื่องหน่อยก็พอ ครับ น้ำจิ้มนี่ก็จะมีแบบ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกใส่ได้นะครับ ก็จะมีให้เพื่อน นะครับ แซ่บนะครับใส่ผักหลายๆ ผักกรอบๆหลายๆผักสดๆเนี่ยครับ อืม แซ่บพี่น้อง มาครับ แซ่บๆน้ำกัน เลยมาเมืองอุดรก็ต้อง คิดถึงนี่แหละครับ แหนมเนืองนี่แหละ แต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิมี สาขาไปหลาย ทั่วประเทศแล้วเนาะ ก็สิหากินง่ายขึ้นเนาะครับพี่น้องครับ เอายัดเข้าไปครับ ใส่บักม่วงนะครับ ม่วงนะครับนิดนึง ใส่กล้วยนิดนึง แตงกวา กระเทียม ผักแพรวครับ สะระแหน่สะระแหน่ สะระแหน่เข้าไปครับ ห่อคำใหญ่ๆครับพี่น้องจังแซ่บ แต่เป็นของอดีตนะ มักแบบนี้ครับ ครับ อีกจะคำหนึ่งนะ จัดทำยังไงเหรอครับ จังสะใจ มันจะมีรสชาติออกเปรี้ยวหวานนะครับ น้ำจิ้มนะครับมาน้ำจิ้มออกจะหวานหวานจักหน่อยแล้วก็ มาถือกับม่วงนะครับ กับผักกับหยังเขามันก็จะ รสชาติมันจะ บอกว่าได้ล่ะมันแซ่บ อาหารแบบนี้ครับถือใจผู้มักผู้มักกินผักเนาะพี่น้อง นี่เราจะห่อยากเนาะ เอา ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับกับพาพี่พาน้องนะครับ มากินอาหาร อ่า เป็นเอกลักษณ์ของอุดรเนี่ยนะครับ ก็ พาพี่พาน้องมากินแซ่บๆครับมื้อนี้ก็ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้นะถูกใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ เอ็ดดี้ channel นะครับก็ สำหรับคลิปต่อไปก็จะมีหยังมาฝากพี่ตอนน้องอีกก็ ให้พี่น้องติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้เอ็ดดี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ